สวัสดีครับ กลับมาอีกเช่นเคยกับเกม Night of the Dead วันนี้คงจะเป็นคิวสำหรับ เครื่องขุดหินกับ เครื่องขุดแร่ และไอตัว เครื่องขุด น้ำมันเนาะ โอเค ตอนนี้ก็ เป็น ของเครื่องบด ย่อยหินก่อน ส่วนประกอบก็จะมี ประมาณนี้ อุปกรณ์ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาได้อะไรมั่ง ก็ จะมี หิน ใหญ่เนาะ แล้วก็จะเป็น ก้อนหิน แล้วก็หินปูน ดินปืนดินปืนนี่ก็น่าจะได้เยอะ สำหรับเครื่องนี้ ก็นี่ก็เหมือนกันส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณนี้แหละ ที่ได้เยอะๆน่าจะเป็น ก็หินใหญ่เงี้ยหินใหญ่ หิน แล้วก็ ดินปืน ดินปืนก็ได้เยอะ เหมือนกัน โอเคก็จะได้ประมาณนี้ ก็ใครอยากได้ ตัวชุดหินดินปืนเงี้ยก็นี่ก็ต้องเครื่องนี้เลย โอเคเดี๋ยวเราลองเก็บดู ปั๊บ เชื้อเพลิงก็ใช้น้อยนะจะใช้เชื้อเพลิงน้ำมันอะไรกับชุดซ่อมบำรุงชุดซ่อมบำรุงใช้อยู่ประมาณแค่1อันใช้น้อยหน่อยใช้น้อยนิดนึงใช้น้อยนั่นแหละใช้แค่1อันมาเก็บกันเลย โอเค ตัวต่อไป เป็นตัวเครื่องย่อยแร่เครื่องขุดแร่นั่นแหละ ก็เครื่องขุดแร่ที่ได้ก็นั่นแหละจะมี ชิ้นเหล็ก แล้วก็แร่ทองแดงกับแร่เหล็กเนาะเป็นหลัก ก็ ที่มันจะมี ออกมาอีกมันจะเป็นอะไรวะเป็นดินปืน ที่ออกมาจะเป็นดินปืนนั้นจะได้น้อยดินปืนเราไปทำไอ้เครื่อง ไอ้ขุดหินดีกว่า ส่วน ตัวที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงก็จะมีน้ำมัน กับไอ้ตัวชุดซ่อมบำรุงจะใช้อยู่2ตัวชุดซ่อมบำรุงอะเนาะโอเคสีเครื่องก็8อันนี่ก็จะได้ประมาณนี้นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่สำคัญก็จะเป็นชิ้นเหล็ก ชิ้นเหล็กนี่สำคัญหน่อย ตัวต่อไปก็จะเป็น ตัวขุด น้ำมัน ตัวขุดน้ำมันคือจ่ายน้ำมัน ตัวนี้ก็ส่วนประกอบก็มี ประมาณนี้จะค่อนข้างที่จะทำยากหน่อยเนาะตัวนี้ ก็ ก็จะได้แต่น้ำมันนั่นแหละก็ไม่มีอะไรมากได้แต่น้ำมันก็จะเป็นน้ำมันดิบที่ได้มาแล้วแต่ บางครั้งก็ได้4ได้5ได้6แล้วแต่ไป ตัว เราใช้เชื้อเพลิงก็จะเป็นน้ำมันกับชุดซ่อมบำรุงก็จะใช้อยู่ประมาณ2อันชุดซ่อมบำรุง ก็ โอ้กระตุกกระตุกแล้วกระตุกแล้วเอ้ย โอเคเก็บไปเก็บไปของผมก็จะทำอยู่4เครื่อง เก็บ2รอบ ทำ4เครื่องเก็บ2รอบผมจะใช้ไอตัวน้ำมันเนี่ยประมาณ300 1น้ำมันดิบก็จะได้10น้ำมันเชื้อเพลิง ถ้าได้30ก็300ถ้าเก็บ2ครั้งมันก็เหลือเฟือแล้วสำหรับผมนะ ก็เก็บ2ครั้ง โอเคก็จะประมาณนี้แหละ ไปเดี๋ยวลืมไปดู ตัวนี้หน่อย ตัวกับดักสัตว์ กับดักสัตว์จะมีอยู่2ตัวในมีตัวเล็กตัวเล็กนี่จะได้เป็นกระต่ายกับหมาจิ้งจอก หมาจิ้งจอกหมาตัวเล็กอ่ะหมาจิ้งจอกตัวเล็ก กับกระต่าย เนาะแล้ว เราจะใช้เป็นตัวเมล็ดเพื่อล่อ สัตว์ เพื่อล่อพวกกระต่ายนี่แหละ ให้มาติดกับดักเนาะ ตัวนี้เก็บไปก็สำคัญอยู่นะเนี่ยมันก็จะใช้พวกเมล็ดนี่แหละ ใช้เมล็ดนี่ใช้เยอะ ทำมาหลายอันเลย แล้วก็จะเป็นกับดักสัตว์ใหญ่ก็จะมีกวาง ตัวผู้ตัวเมีย แล้วก็ ไอตัวหมาป่าเนี่ยหมูป่าแล้วก็หมูตัวขาวๆอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว อะไรวะ ต้องมีตัวอะไรไปเหยียบแน่นอน เรา ส่วน ไอตัวกับดักก็จะเป็นเนื้อเล็ก เนื้อเล็กกับเมล็ดพืช เนี่ยประมาณนี้แหละมาดูสิเสียงเหมือนหมูเลยว่ะนั่นไงเป็นไอหมูจริงด้วยไอหมูขาว แหมกับดักมีไม่ติดนะมึง อยากเข้ามาเป็นหมูย่างหรือไง เก็บมา อยากตายก็เก็บมา โอเค ก็ส่วนไอตัวนี้ผม เดี๋ยวว่าจะ ไปทำแบตเตอรี่ก่อน <laughs> แล้วเราค่อยมาว่ากันอีกที ส่วนของกับดักสัตว์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเค วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเครื่องขุดแร่แต่เพียงเท่านี้ใครชอบใจยังไงก็ช่วยกดไลค์ ให้ด้วยนะครับส่วนวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ